ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีส่งมอบห้องน้ำสุขาหลังใหม่ให้ผู้สูงอายุผู้พิการที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษโดยกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์กรมรบพิเศษที่3รักษาพระองค์ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีร่วมกับเทศบาลเมืองเขาสามยอดได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนสิ่งของอุปโภคบริโภคเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมอบให้แก่ครอบครัวนายนันทวัฒน์ประชุมแสงอายุ 62 ปีอยู่บ้านเลขที่ 13/1 ชุมชนเขาสามยอดตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพการงานได้ตามปกติครับ พร้อมทั้งยังได้ร่วมกันส่งมอบห้องน้ำห้องสุขาหลังใหม่ทดแทนซึ่งหลังเดิมที่ชำรุดผุพังครับซึ่งกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์กรมรบพิเศษที่3รักษาพระองค์ได้จัดกำลังพลพร้อมด้วยอุปกรณ์เครื่องมือช่างเข้าดำเนินการและเทศบาลเมืองเขาสามยอดสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ซึ่งนับเป็นหลังที่6ในปีงบประมาณ 2564 ที่ได้เข้าให้การช่วยเหลือซึ่งกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้ที่มีรายได้เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุผู้พิการและขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะสามารถดำเนินการซ่อมแซมหรือปลูกสร้างใหม่ได้เองโดยลำพังครับ